ครับบันทึก ประเวณีขนทรายเข้าวัด ปีนี้ทาง ท่านพระครูวัดสารพี ท่าน ให้มาขนที่ ธรณีสงฆ์แห่งใหม่นะครับ เป็นที่ธรณีสงฆ์ แห่งใหม่ครับ เพื่อให้ลูกหลาน ได้ ปฏิบัติตามประเพณีที่ไทยเรา ได้อนุรักษ์กัน สืบสานนานมาครับ การขนทรายเข้าวัด ประดุจดัง การที่เรา ได้เหยียบได้ย่ำดินทรายออกจากวัด จะต้องทดแทน พระคุณ หรือนำสิ่งที่เราได้ ติดตัวออกมากลับคืนสู่พุทธศาสนาครับ นี่นะครับขอรีวิวนะครับ ที่ธรณีสงฆ์แห่งใหม่ครับ โอ้มีรถแมคโคร มาปรับพื้นที่นะครับ โอ้ แมคโครมาปรับพื้นที่ ให้พื้นที่ ดูดีใสสะอาด สวยงามตาครับ